พี่คะพี่คะรู้จักร้านพี่ไก่ SC ไหมคะ
อ๋อ มีอะไรน้อง
พอดีจะเอาพระมาขายอะค่ะพี่
อ๋อ
พอดีคุยกับพี่ไก่ไว้แล้วอะค่ะ
เดี๋ยวขอดูหน่อยได้ไหมพอดีพี่ไก่วันนี้ไม่มา นี่ก็นั่งรอเขาอยู่เนี่ยเดี๋ยวขอดูหน่อยมันพระอะไรครับ
เอ้า อ๋อได้ค่ะพี่พอดีเป็นพระน่าจะพระหลวงปู่อะพี่
อื
เนี่ยค่ะ
ม
A few moments later.
พี่ไก่ SC
สวัสดีครับน้องว่าไงหนู
วันนี้ผมมีพระมาให้พี่ดูสักองค์
โอ้โหพระอะไรเนี่ยเฮ้ยองค์นี้เหมือนคุ้นๆเลยว่ะเหมือนลูกค้าส่งมาในไลน์เลย
เฮ้ยไม่มีพี่ผมซื้อมา2 วันแล้ว พี่ดูก่อนละกัน
ใช่เหรอ เท่าไหร่อย่างเงี้ย
แบบนี้เล่นเท่าไหร่อ่ะพี่
ว่าขายได้เกือบเกือบแสนนะอย่างเงี้ย
สักเท่าไหร่ได้80,000ได้ไหมพี่
เท่าไหร่นะ
80,000ได้ไหม แบ่งให้พี่ไปทำกิน
เฮ้ยเอ๊ะพระมันเก๊ว่ะ
พี่พูดจริงดิ
เอาจริงนี่พระมันเก๊เนี่ย พระมันเก๊แบบนี้ไม่เล่น
A few moments later.
พี่ไก่พี่ไก่
เป็นไงคะ
ได้แล้วได้แล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยป่ะเรียบร้อยป่ะ พี่บอกแล้วไอ้ตัวนี้มันชอบ
ขายง่ายมากอะ
ไอ้ตัวนี้มันชอบซื้อพระแบบว่าชนหน้าพี่ไง
หรอ
เดี๋ยวนี้แบ่งกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คนละหมื่นคนละหมื่น
อุ้ยครั้งหลังพี่เรียกหนูได้นะอีก
พี่บอกแล้วไอ้นี่หวานเจี๊ยบ
โอเคขอบคุณค่ะค่ะ
บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ